ผู้ใดท่ายากที่สุด
เอ๊ะ
โอ้ย สัตว์เอ้ย
อยู่ไหน
พี่ตี๋ ขอไปเอาผ้าเช็ดโตก่อนได้บ่
เล่นให้แล้วก่อน เอานะ
ไม่หนามบ่
เฮ้ย
เฮ้ย
มหัศจรรย์มากเลยอ่ะ